พูดถึงประชาธิปัตย์นะครับพูดถึงคุณกรณ์วันนี้ผมยังติดใจการ์ตูนนี้ที่เป็นภาพคุณสุเทพคุณกรณ์คุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะฮะ เมื่อไหร่การเมืองบนถนนของคุณสุเทพจะจบสักจบสักทีนี่เป็นการ์ตูนจาก ตอนนั้นเข้าใจว่าหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ต้องขอบคุณคนที่วาดผมดึงออกมาน่าจะเป็นของฉบับภาษาอังกฤษเข้าใจเป็นเนชั่น ปัญหาก็คือว่าคุณกรณ์คุณอภิสิทธิ์เนี่ยไม่ยอมตีตัวเองออกห่างจากคุณสุเทพไงคือคุณสุเทพทำจนพังขนาดนี้เนี่ย ลดคะแนนนิยมของปชป.ลงไปตั้งขนาดไหนเนี่ย ก็ยังไม่ตีห่างออกจากม็อบกปปส.จังหวะอื่นมันไม่มีแล้วนะนอกเหนือไปจากจังหวะตอนนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีอาจจะดีแล้วก็ได้ที่ปชป.ออกจากระบบการเมืองรัฐสภาในปัจจุบันที่เรามีอยู่ คือคือพูดตามตรงเนี่ยเวลาเห็นการประชุมสภาในยุคที่มีเสียงข้างมากที่เพื่อไทยชนะ และเข้ามาและจะผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเจอการตีรวนป่วนสภาลากประธานลงจากเก้าอี้ โยนเอกสาร นะฮะ แปรยติทีก็ล่อไปทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยทะเลาะกันทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยไม่เคารพประธานสภาเนี่ยไอ้มารยาทต่างๆที่มันเละเทะไปหมดในสภาไปแล้วเนี่ยนะฮะ โดยที่เสียงข้างน้อยพยายามทำตัวเป็นเสียงข้างมากเนี่ยให้ดังกว่าเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าไม่มีปชป.ในสภาเนี่ยเผลอๆการผลักดันการแก้กฎหมายและการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับสำคัญสำคัญที่ควรจะต้องทำเนี่ยตามที่ผมได้พูดถึงในช่วงแรกของรายการมันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆก็ได้ คือมองอีกมุมนึงก็ดีก็ไม่รู้จะไปเชียร์ให้ประชาธิปัตย์เขาพยายามปฏิรูปตนเองทำไมถ้าเกิดทุกวันนี้เขาต้องการทำลายตนเองมากกว่าปฏิรูปตนเอง